ครับก็พ่ออีกร้านหนึ่งนะครับมาหาเบิ่งรถเก่าซื้อดอกครับพี่น้อง พ่อคุณแม่เพิ่นได้ขี่รถเขาในบ้านซื้อกับข้าวกับน้ำ เพราะรถสามล้อมันก็ มาได้อยู่แต่ว่ามันถึงบ่คล่องแคล่วคือมอไซค์เนาะ เลยสิมาถามเบิ่งราคารถมอไซค์ ช่างไปไสเนาะช่างเนาะ ช่างบ่อยู่บ่ โอ้
เบิ่งมอเตอร์ไซค์
โอ้มาถามเบิ่งมีมอไซค์เก่าขายบ่เนาะ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ลูกสาวมาซ่อม
โอ้เห็น
มี ร้านบ้านเสื่อมมีอยู่บ่
ไอ้ซันก็บ่มีดอก
บ่ว่าเด้ครับ
บ่ว่าก็บ่มี บ่มีของ มีร้านขายของเก่ามีขาย
ร้านไหน
แต่ซื้อมาก็ละสอบ
อยู่ไสล่ะ อยู่ไสวะ
มีร้านขายของเก่า
อยู่อยู่
ซื้อมาก็ละสอบ ว่าซื้อไม่กี่เลย
เออจำได้แล้ว
ขายก็
ฮะ
ไปไปบ้านเนาะว่าเออผมผมคิดคิดได้แล้วเพราะว่าเอา เอาผมบอกผมอยู่ ผมไปเบิ่งอยู่
โอ้ครับขอบคุณหลายเด้อ
มีเว็บร้อยเว็บหยังหลายอยู่
เออ
หลายนะ
มื้อนั้นเขาเฮ็ดไว้แล้วเขาไปจอดทางในเนี่ย
เออไปไป ไปเบิ่ง ครับพี่น้องจะติดตามชมไปนำพ่อเด่นเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไปเรื่อยหาไปเรื่อย
ร้านร้านร้านจอแต่มันมีอะนะ
เออ
เด้อ
เออเบิ่งไปเรื่อยๆ
พอสิขายเฮียน เด้อ ขี่รถไปนำเขาเจ้าหั่นนะ
โอ้แต่งสวยกันละเสริมสวยกันละรักตั้งไว้ อ่า
บ่ได้ไป
สวยเด้อล่ะยาย
ฮะ
สวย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 
ร้านน้อยๆเขาขายแล้ว
ดอกลันทม
ปิดร้านพร้อม
เออ
เขาเอาเอาเอางามไปปลูกก็งาม
บัดนี้ร้านเจ้าเฮ็ดขาย
เออ เอางามเสียบเลยบ่ซุมนี่
ง่าเสียบเลย
เขาเอิ้นดอกลันทมบ่
อืม
อืม
ก็ยิงแง่ใส่หูดังอายุสอง
ตั้งตั้ง ตั้งให้อาแม่พาไปเด้อ ขี่รถไป
ครับ
ขี่รถไปร้าน
ครับกสิ
เขาเขาเขาสิเฮ็ดรถขายแล้วเขาหา
เฮาเฮากสิลวงเมียเลยเนาะ
ซ่อมขาย
เออเฮากสิลวงเมียเลยแม่นบ่
นะ
แม่น
เออตามไปเบิ่ง
เออครับผม
ย่านมันค่ำ
ร้านนี่จังลองเมีย
เออครับ ครับจะพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมครับ
เออเออเออ
เออ
ครับ เขาจะออกไปเบื้องล่างแล้วออกเมื่อเลยนะ
ไอ้เจ้าจะร้านนั้น
บ่
ร้านออกปาเจ้าพาไปเขายังรู้จัก
เออเดี๋ยวแม่พาไปไปอันไม่จะขี่ไปขี่จักรยานก็ได้ ไปขี่จักรยานแต่พวกนี้เจ้าพาไปเจ้าไป
มันอยู่ไกลอยู่บ่คะ
อิหยังอยู่ปากนั่น
กินขนม
อิหยังอยู่ปากนั่นโอ
อยากกินน้ำมันไป้ซื้อขวดน้ำมามันจะขวดโอ้ขวดน้ำอยู่ในรถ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 
ย ในในรถก็มี
ในรถก็มี โอ้ด
น้ำเปล่าน่ะอือ อือ ก็
อันนี้มัน
สิพากันดอกเมียล่ะพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งแล้วบ่ได้สรุปแล้วบ่ได้เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อหน้าจักสิพาหาใหม่
ยาย
พอเด่นเมียแล้วพอเด่นสิไปกลับไปตัดคลิปตัดหยังให้ลงให้พี่น้องเบิ่ง ครับ
อยู่ไกลอยู่บ่คะนี่ ไปเลยออกเมือเลยนะเราก็ขี่จักรยานมา
เออแสดงว่าแสดงว่าบ่อยู่ไกลแม่นบ่
อืม
อัน
อืม
นี่ไปถามร้านที่ว่าซ่อมตรงนี้แป๊บนึงเด้ออีกห้านาทีใกล้ๆนี่แต่ถ้าไม่มีพาไปร้านนอกไกลๆตรงนี้เด้อ
เออ อ่าอ่า
ไม่ได้พี่เดียว ไม่ไปหา
อืม มันสิไปเบิ่ง
เออ
มอไซค์ให้น้องต่างก่อนว่ามีบ่อีกร้านหนึง
อืมอืมอืม
อืมครับผมผมดีเนาะตรงนี้เนาะ
เย็นดี
เฮ็ดหมองนั่นหมองนั่งก็สิดีว่ะสบายเลย
นั่นไม่ใหญ่เพื่อนไม่ใหญ่นั่นแม่เพื่อน
อีคิวหน่อย
แล้วอยากมานอนที่นี่เป็นเรือนหลัง น้ำท่วม
ตั้งแล้วเอิ้นว่ะ น้ำมีอยู่ น้ำมีอยู่บอกเรารถน้ำมีอยู่เสื้อก็ได้ดอกอืม ครับมื้อนี้พาคุณแม่กับน้องตั้งมาเที่ยวมาเล่นมาหาเล่นอืม มาหาเบิ่งรถน้ำหันมีพอได้ขี่ไปหั่นไปนี่เพิ่นคันรถสามล้อมันก็ขี่เข้าในบ้านยากเนาะก็รถ มอไซค์เพิ่นก็คล่องแคล่วเพิ่นหาซื้อรถเก่าพอได้ขี่พอได้ไปหั่นไปนี่พอซื้อผงชูรสน้ำปลาแล้วบ่อยากขี่สามล้อสามล้อเอาไว้แต่ขี่ยาม ไปอั่นขนของหลายๆนะพี่น้องอืม ยามไปท่ามไปหยังหลายๆคน ถ้าอยากเข้ามาในบ้านผู้เดียวก็ได้เอามอไซค์มาโลดนะสินะความคิดของเพิ่น อืม มันก็เลย อยากหามอไซค์คันเก่าๆจากคันหนึ่งคันละ สามสี่ พันนี่นะพี่น้องบ่ได้เอาแพงเด้เพราะว่าบ่มีเงิน อืม คันละ สามสี่ พัน
เขาเขาส่ง โทรศัพท์ไปบ่ เขาใช้ส่งลงลงไปว่าส่งลงยูทูบไปบ่
เมื่อแล้ว ผมอ่านม่าน เอ่อ ลกกาช่วยเอามื้อนั้นดิ
โอ้ยมันจะโดนแล้วทุ่มนั้นเขาเอามาซ่อมขายอัน
พืชพ่อสะดอกก็เลยมา
อ่า
มาเบิ่งน้
นั่น กินเยี่ยม กินเยี่ยมยังติดแก้มติดแก้มอยู่นี่
ขั้นนั้น
เช็ดออก
ำมี
เช็ดออกเช็ดออกแค่ใส่หัวเท่าออกเช็ดออกนะ
เออมัน
เขียว
แต่บ่ทันแล้ว
เช็ดออกแก้ม
ไปเบิดแล้วเขา
เช็ดแก้มน่ะเช็ดออกเลย
แต่ว่ามัน
เช็ดแก้มน่ะเช็ดออก นี่นี่นี่ขนมติดแก้ม โอ้
โอ้ยจะคือไหล
โอ้
เด็กแม่บอกขนมมาน่ะ
<laughs>
อีคิวนี่บ้ากินเสลือเสลือบ่
หยอกมันซื่อหยอกอีคิวหน่อยซื่อ เช็ดออกเลยเอาบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนมาใกล้ๆบ่เห็นบ่เห็นเอาไหม สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย คิวหน่อยครับพี่น้องจะคบพอกันไหมเด้อครับเด้อพอเดินทายเหรียญในเบิ้งกันสิ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พายาย ยาย ยาย สวัสดีแน่
สวัสดีค่ะมื้อนี้มาตลาดได้ค่ะเด้อมาเบิ่งแนวกิน
ครับผม เออพายายคนเดินเที่ยวตลาดพาเขาตะป้าหลายวันนี้พาเขา ตลาดได้ไหมเนาะยาย
อาหารป่าหลายดิ
เออ กินทหารป่าหลายก็สิพา เป็นคนป่าไปล่ะ วันนี้พาเพิ่น ย่างตลาดนะพี่น้องมาเด้อ
เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่ตีน่ะ
เนี่ยมันน้อยหมดเลย
โอ้ยพอดีนั่นละ พอดีรัดรูปพอดี
เออกลางเสื้อให้
ยายมาตลาดพี่น้อง พาเพิ่นมาเที่ยวตลาด นี่คือตลาดอากาศอำนวยเด้อพี่น้อง อากาศอำนวย ครับคนกระหลาย พี่น้องครับจอยกระหลาย
เอาเอาแม่รับอะไรดีคะ พริกแมงดานี้จ้า ตัวนี้ค่ะพริกแมงดา
อยากอยู่น้ำพริกแมงดา
เด้อ
ฮะ
น้ำพริกแมงดาค่ะ
มีพริกแมงดา มีลาบปลาดุกจ้ะ มีพิซซ่าปลาอยู่ ผัดปลาร้ามี เห็ดเข็มมีจ้ะ
อันนี้ซุป
ซุปเห็ดเข็มจ้า ซุปเห็ดเข็ม เห็ดเข็มจ้า
ก็สิเสียงดังจังน้อยเด้อพี่น้องเสียงรบกวนแน่จังน้อย
อะไรเพิ่มไหมคะ
ปลาร้าบ่
น้ำพริกแมงดาค่ะ
โอ้น้ำพริกแมงดาเนาะ
จ้าปลาร้าตัวนี้ ปลาร้าตัวนี้ปลาร้าพัดจ้าพอดี ปลาไข่แม่
มันออกแล้วครับ
ขยัน
อืม
แล้วให้ให้เพิ่นว่ามาปั่นแกงเลยเด้อค่ะ ให้ให้ไก่ป่า
เงินเจ้าไว้รถ
เอาบ่แม่
ยี่สิบบาทค่ะ
ขนมครก ขนมครกขนมครกเสือให้คิ้วหน่อยครับ
ค่ะ
เสือให้คิ้วหน่อย
จ้า สองอันบ่คะ
อ่า ถ้าหลักต่างวัยเพิ่นเดินตลาดพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้อยู่ตลาดอากาศอำนวยได้พี่น้องเด้อ ตลาดสดอากาศครับ พ่อแม่ค้าพ่อค้าตลาดครับ ติดตามชมไปนำกันเด้อพี่น้อง
ปลาตองค่ะไปนึ่ง
อันนี้อะไร
ปลาตรอง
ห้าสิบบาทแม่นบ่คะ
โอ้ปลาตองพี่น้อง
ค่ะห้าสิบบาทจ้า
ค่ะเอาตัวนี้ค่ะ
ห้าสิบบาทจะเพชรยังกินได้
ไปนึ่ง
เอาไปหนึ่งว่ะ
แม่
กินได้ จ้า
ได้มันจะเอาไปหนึ่งกินเนาะพี่น้องเนาะ
อันนางมันขายในใดคะน่ะ
อันนี้เป็นน้ำซุปนะคะ
อ่า
เป็นน้ำซุปของปลาตอง
ใช่ใช่ใช่ถ้าขายขายยังไง
ปลาตอง
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้จะเป็นของแถมกับตัวนี้ค่ะ
โอ้แถมเอาบ่
จ้าเจ้าซื้ออันนี้ปุ๊บ
อยากกินหนังอันนี้หันก็ที่ถามหนังมันแซ่บ
โอ้เจ้าอยากกินนางคนนี้
ใส่ ที่แถมให้ก็แถมเลย
โอ้
<laughs> อยากกินหนังมันหนังมันแซ่บอะนะ
วันนี้คือจะเป็น โอ้ เอากองไหนคะ
เอากล่องนี้
เอากองนี้ อยากกินหนังมัน
เพิ่นซื้อปลาตองนะพี่น้องปลาตอง
ถ้าอยากกินหนังมันก็หุงเกลือใส่หน่อยนะเพราะว่า
กองละห้าสิบบาท
แม่นแม่นจะเอาไปมักใหม่ค่ะ
ยังไม่ได้หมัก จ้า
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ราคาห้าสิบบาทนะพี่น้อง อืมอืม
ขอให้บอกค่ะไม่ได้ติค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เอาไปหมักหมักหมักแล้วก็ไปทอดก็ได้
มักใหม่ค่ะ ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะที่แถมให้
เรียกรถเรียกรถเรียกรถ
อ้าว
<laughs>
รถจะนอนอยู่เฮือนอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อสวัสดีครับโอ้ยส่ายหัวแล้วบัดนี้แสดงว่าบ่พอใจ <laughs> ส่ายหัวนี่บ่พอใจแน่นอน พี่คิวหน่อย มันจะซื้อผักพี่น้องมา ภาพสิเป็นสั้นๆจังหน่อยเด้อพี่น้องลืมไม่กันสั้น ครับ เอฟ ซี จะพ่อ เอฟ ซี เพิ่นละ เอฟ ซี เพิ่นขอถ่ายรูปแล้วพี่น้อง อ่า เอฟ ซี เพิ่น ขอถ่ายรูปนำแล้ว พอเด่นมาเดินเดินตลาดพอดีพ่อ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ เพิ่นขอถ่ายรูปนำ อ่า โชว์ความสวยหน่อย เอายับไปใกล้ๆน้องตั้งยับไปใกล้ๆ เออละ เอฟ ซี เพิ่นขอถ่ายรูปพี่น้อง อืม
หมู่อยู่กรุงเทพแล้วพระเจ้าเบิ่งเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ
แม่นเพิ่นแล้วนะ
แมนครับแมนนี่แหละรักต่างวัยอากาศอำนวย ครับผม ติดตามช่องพ่อเด่นเด้อ ครับผม
นี่บ่ อันหมอพี่ยา โอ้นี่บ่ โอ้ยมาของ อันนี้ก็แม่นบ่ ร้านเดียวกันบ่
ด้านเดียวกันด้านเดียวกัน นี่ยัง สนใจมาแลงผู้โอ้แมลงผู้
เคยหาสมัครแล้ว
ร้านเจมี่
อืม
นี่ได้
ทองถุงร้อยเดียวพอละจ้า
นี่บ่
คนซื้อหอยมาเลี้ยงผู้ไปกิน โดนๆได้กินเท่านึงนี่พี่น้องบ่ได้กินดูได้บ่ได้กินส่วนหลายได้กินแต่ของป่า แม่งกินนุ่นป่นเขียดไปซั่น แกงหน่อไม้ไปซั่นโดนๆจังเข้ามาเท่านึง
เอฟ
ตลาด
เองหน่อไม้นะ
ครับน้องแกงหน่อไม้กินซุมื้อ
แม่นบ่
เออบ่ได้กินจักเที่ยนี่ซึมจังเสีย
อืม
เออเข้าตลาดมาก็จังได้ซื้อกิน
อืม
ครับโดนๆจังมาส่วนหลายกินหน่อไม้กินป่นเขียดไปซั่นละ
อืม
เออตามวิถีวิถีชีวิตบ้านเฮาละ
เออ
แม่นครับกินปูกินปลาไปซั่น
เบิ่งกันละ
ครับผม <laughs> ฝากติดตามช่องพ่อเด่นเด้อ <laughs> หลักต่างวัย
เอ็ดเต้แห
โอ้เห็ดแม่พี่น้องเห็ดเผิงถ้ำ เห็ดเผิงถ้ำเนี่ย
โลเท่าไหร่ แหก็เหมือนว่า
สองร้อยเออคุณแม่เพิ่นเก็บได้เรื่อยอยู่
แมนพูดถึงว่านะ
นี่ละมือสมังเก็บเห็ดบ้านดงสาร <coughs> ครับกิโลละสองร้อยเลยพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจมามาเบิ่งได้ครับอยู่อากาศอำนวยตลาดสด
เดี๋ยวจะรอนะ
โลละสองร้อย
ค่ะ
โอ้ข้าวเมาก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เอาแล้วแต่ไหนพี่มาบ้างนี่
ครับผม
ร้อยห้าสิบร้อยเดียว
ข้าวเมาเด้อพี่น้องข้าวเมาก็มี
ฮะ
ครับผม
น้ำมันครับน้ำหอยแครง
อ๋อเอาไปนึ่งปลาเขาก็ต้อง
โอ้อีหลาน้อยขายยังเนี่ย ขายไข่มดแดงจักบาทละลาเนี่ย โอ้พี่น้องห้าสิบบาทเด้อผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเด้อ อยู่ตลาด อากาศอำนวยเด้อน้องลาเพิ่นขายน้องน้อยลูก
กองกองนี้ สามสิบ
ซื้อบักม่วงมาบัด
เอ้ยนี่แหละอันที่กินกับข้าว
บักม่วงแก้ว ม่วงแก้วพี่น้องคนจะเอาไปกินกับข้าวว่าซั่น ธรรมดาละผู้เฒ่าก็อยากกินจังซี่ล่ะ
มาจักบาท
อยากกินน้ำร้านละผู้เฒ่า
คนละห้า
อันนี้ผักสลัด
สิบบาทก็ได้
กำละจักบาท กำละสิบบาท
โอ้เอาไปห่อ เออเอาเลยนะเอาไปห่ออันนั้นเพิ่นไปห่อหวย
ครับสลัดอันผักสลัดพี่น้อง กำละสิบบาท
ลอยลอย
มักผัก
เออมักผัก
กำนึ่งแม่นเหรอ
น้องตังเพิ่นมักกินผัก
เอากำนึ่งบ่ เอากำนึ่งหรือสองอ่ะนะ
กำละสอง
กำหนึ่งก็
เสียงอาจจะบ่ได้ยินเด้อพี่น้องเพราะว่าพอเด่นใส่ไม้สิได้
เอานี่ได้
สิได้ยินแต่เสียงพอพอเด่นว่าเถอะ
ได้
อ่ายัง
พอเด่นใส่ไม้ไว้เพราะว่าเสียงมันตัดเสียงรอบข้างนะพี่น้องเสียงมันรบกวนหลาย
เดียว จากแล้วเท่าไหร่
กำละสิบบาทจ้า
เออเขาเจ้าปลูกเอาบ่เนี่ยฮะ
ผักยังแม่น
เขากันจองน้อยไง
โอ้ผักกันจองหน่อยเด้อพี่น้องเด้อพอเด่นบ่จากพอเด่นหัวตะเห็นนี่ล่ะ
เขาเจ้าปลูกเอาแม่นบ่
จองหน่อย
ว่า
มีเมล็ดมันบ่เนาะ
มาเลย
<laughs> อ้าวรู้จักแม่จันล่าตัวนี้
ผู้จัก
ฮะ รู้จักคุณแม่จันล่าอยู่บ่อ๋อ รู้จักอยู่เนาะครับเนาะ
แล้วดังคุณแม่จะละ
อ่า อ่าเราดังเนาะอ่า
ขอบคุณค่ะที่ชม
อ่า
จังหวัดจ้า
เอามาเสนอ จะกินน้ำพริกปลาทู
เออกินน้ำพริกปลาทู
เดี๋ยวซื้อน้ำพริกมาจ้า
อ๋อครับครับ ใส่ถุงบ่ใส่ถุงบ่
ค่ะมัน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 หลายแล้วค่ะตาทอนจ้า
เออ
ไอคิวจับตังทอนซื้อ
ขอบคุณครับจอยคิว เออ
มา
เออ
ไปเอาไปไว้รถค่าแล้วจะนั่งเข้ามาก็ได้เดี๋ยว
ไปขอบคุณด้วยครับเด้อแม่ ตอนนี้เพิ่นเดินตลาดพี่น้องมันก็ได้ของครบแล้ว ครบจำนวนแล้ว กล้องก็สิเป็นสั้นๆเด้อพี่น้องบ่ได้เอาไม้กันสั้นมามื้อนี้ บ่ได้ลืมไม้กันสั้น ครับอันนี้เพิ่นก็ขายเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เออเห็ด
ไป
ครับผม อากาศตลาดอำนวยเด้อพี่น้องเด้อ
ทำอะไรคะ คุณเจ๊
เจ๊ โทษแล้วเนาะ
อ่า
คุณดานี้คุณเจ๊ค่ะ
อ่า
ถ้าซื้ออย่างซอยก็ซอยนะ
อ่า
ซื้อแต่สอบเขียนเขียวลาสีดำ
เอาอย่างยาย
มีแต่สีน้ำตาล
โอ้ยบ่ได้หรอกค่ะสีน้ำตาล
น้ำตาลดำว่าเป็นดำแท้
มีอยู่อยากได้ดำซื่อๆดำซื่อๆ
จักเพิ่นถามหยังกันบ่พี่น้องพอเด่นฟังก็บ่ทันยินคือกัน
ได้ธรรมชาติ
อ่านี่พ่อแล้วคือสิออกเมียแล้วพี่น้องบัดนี้